การแข่งขันฟุตซอลเอเชียนยูธเกม 2025 รอบแบ่งกลุ่มถือเป็นหนึ่งในแมตช์ที่แฟนกีฬารอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เพราะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติซาอุดีอาระเบียที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและดราม่าทุกวินาทีขององค์การแข่งขัน ทั้งสองทีมต่างนำทัพนักเตะเยาวชนที่มีทักษะสูงและความเร็วที่น่าตื่นตาตื่นใจลงสนามเพื่อทำผลงานให้ดีที่สุด การแข่งขันเริ่มต้นด้วยเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่กระหึ่มสนาม ทุกเสียงคำรามและการโห่ร้องสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของนักเตะและความตื่นเต้นของผู้ชมที่ไม่อาจละสายตาไปจากเกมได้ เริ่มต้นการแข่งขันทีมชาติไทยออกตัวด้วยความมั่นใจ มีการครองบอลที่น่าประทับใจและการต่อบอลที่รวดเร็ว การเคลื่อนที่ของนักเตะไทยเต็มไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ทำให้ผู้เล่นซาอุดีอาระเบียต้องออกแรงป้องกันอย่างเต็มที่ การจ่ายบอลสั้นและยาวสลับกันอย่างชาญฉลาดทำให้เกิดโอกาสลุ้นประตูหลายครั้ง แม้ว่าจะมีการสกัดบอลจากฝ่ายตรงข้ามอย่างเหนียวแน่น แต่จังหวะการยิงของไทยก็ยังสามารถสร้างความกดดันและทำให้ผู้รักษาประตูต้องทำงานหนัก ในช่วง 10 นาทีแรกเกมดำเนินไปด้วยความเร็วสูงทั้งสองทีมพยายามหาช่องว่างในการทำประตู แต่ทีมชาติไทยสามารถสร้างจังหวะอันตรายได้หลายครั้ง โดยเฉพาะจากการเข้าทำทางด้านปีกซ้ายที่สามารถเลี้ยงบอลตัดเข้ากลางและส่งต่อให้กองหน้าตัวเป้าที่ยืนรอในตำแหน่งดีทำให้เกิดโอกาสยิงประตูหลายครั้ง แม้ว่าโกลซาอุดีอาระเบียจะเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ความพยายามของนักเตะไทยสร้างแรงกดดันและทำให้ผู้ชมในสนามตื่นเต้นไม่หยุด ในขณะเดียวกันทีมชาติซาอุดีอาระเบียก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาใช้ความสูงและความแข็งแกร่งของนักเตะในการตั้งรับและโจมตีสวนกลับ การใช้เทคนิคการยิงไกลและการจ่ายบอลเร็วทำให้เกมมีความสมดุลมากขึ้น หลายครั้งที่ทีมไทยต้องถอยมาตั้งรับเพื่อสกัดจังหวะอันตราย การเคลื่อนที่ของนักเตะซาอุดีอาระเบียทำให้เกมเปิดกว้างและต้องใช้ความอดทนสูงในการเข้าปะทะเพื่อแย่งบอล ผ่านไปประมาณ 15 นาทีเกมเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นการตัดสินใจในการจ่ายบอลและการเคลื่อนที่ของนักเตะไทยเริ่มส่งผลให้เกิดจังหวะประตูที่ชัดเจนขึ้น หนึ่งในจังหวะสำคัญเกิดขึ้นเมื่อกองกลางไทยได้บอลในแดนกลาง เขาเลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นซาอุดีอาระเบีย2คนก่อนส่งบอลเข้าช่องให้กองหน้าตัวเป้าที่รออยู่ในตำแหน่งยิงเปล่า ความเร็วในการยิงและการควบคุมบอลที่แม่นยำทำให้บอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามทำให้ทีมไทยขึ้นนำ 1-0 เสียงเชียร์จากแฟนบอลเต็มไปด้วยความยินดีและพลังบวก นักเตะไทยเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่ละสายตาจากเกมเพราะยังมีเวลาหลายสิบวินาทีให้เกิดการพลิกสถานการณ์ หลังจากเสียประตูทีมชาติซาอุดีอาระเบียพยายามปรับเกมโดยเพิ่มความดุดันในการเข้าปะทะและการโจมตี พวกเขาเริ่มใช้การส่งบอลเร็วและการสร้างความสับสนให้กับแนวรับไทย ซึ่งส่งผลให้เกิดการยิงประตูหลายครั้ง แต่ผู้รักษาประตูไทยสามารถเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ทีมไทยยังคงรักษาสกอร์นำอยู่ การตัดสินใจและการประสานงานของแนวรับไทยถือว่ามีประสิทธิภาพสูง ทั้งการสกัดบอลและการอ่านเกมช่วยป้องกันการสวนกลับของฝ่ายตรงข้าม ในช่วงกลางครึ่งแรกการแข่งขันยิ่งเข้มข้นขึ้นนักเตะไทยและซาอุดีอาระเบียต่างโชว์เทคนิคเฉพาะตัว เช่นการเลี้ยงบอลเร็วการหมุนตัวหลบผู้เล่น และการยิงไกลจากนอกเขตโทษซึ่งทำให้เกมมีความตื่นเต้นต่อเนื่อง ทุกการสัมผัสบอลและทุกจังหวะการยิงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ผู้ชมที่อยู่ในสนามต่างเฝ้าติดตามทุกความเคลื่อนไหวอย่างใจจดใจจ่อ ทีมชาติไทยยังคงสร้างโอกาสและกดดันอย่างต่อเนื่อง กองหน้าไทยสามารถสร้างพื้นที่ว่างเพื่อรับบอลและยิงประตูเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ความเข้าใจระหว่างนักเตะและการอ่านเกมทำให้ทีมไทยสามารถผ่านแนวรับของซาอุดีอาระเบียได้หลายครั้ง จนกระทั่งเกิดจังหวะประตูที่ 2 ในครึ่งแรก บอลจากการจ่ายสั้นของกองกลางไทยถึงกองหน้าตัวเป้าที่ยิงเข้าไปอย่างแม่นยำ เสียงกรี๊ดของแฟนบอลดังสนั่นการขึ้นนำ 2-0 ทำให้ทีมไทยมีความมั่นใจมากขึ้นในการเล่นครึ่งหลัง ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความพยายามของซาอุดีอาระเบียในการตีเสมอ พวกเขาเพิ่มความเร็วในการเข้าทำและใช้การส่งบอลเร็วข้ามแดน ทำให้ทีมไทยต้องตั้งรับอย่างรัดกุม หลายครั้งที่บอลเกือบจะเข้าประตู แต่การทำงานร่วมกันของแนวรับไทยและความสามารถของผู้รักษาประตูช่วยรักษาสกอร์ให้คงที่ การป้องกันที่เด็ดขาดและความมีสมาธิสูงของนักเตะไทยทำให้ทีมยังคงนำอยู่ ในช่วง 10 นาทีสุดท้ายทีมชาติไทยมีโอกาสทำประตูเพิ่มขึ้นหลายครั้ง การวิ่งสอดของปีกซ้ายและปีกขวาช่วยสร้างความกดดันต่อแนวรับฝ่ายตรงข้าม การประสานงานระหว่างกองกลางและกองหน้าทำให้เกิดจังหวะยิงที่น่าตื่นเต้นหลายครั้ง จนกระทั่งเกิดประตูที่ 3 จากการยิงไกลของกองกลางไทย บอลพุ่งแรงผ่านมือผู้รักษาประตูซาอุดีอาระเบียเข้าไปในตาข่าย เสียงเชียร์ของแฟนบอลดังกระหึ่มและความสุขของนักเตะไทยล้นทะลัก การนำห่าง 3-0 ทำให้ทีมไทยสามารถควบคุมเกมได้อย่างสบาย ถึงแม้ซาอุดีอาระเบียจะพยายามยิงคืน แต่การทำงานร่วมกันของนักเตะไทยทั้งในแนวรับและแนวรุกช่วยให้การป้องกันเหนียวแน่นมากขึ้น การอ่านเกมและการสกัดบอลอย่างถูกจังหวะทำให้ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีโอกาสทำประตู การแข่งขันจบลงด้วยสกอร์ 3-0 ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะอย่างสวยงามในรอบแบ่งกลุ่ม ทำให้แฟนบอลไทยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและภาคภูมิใจ ชัยชนะในแมตช์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตซอลไทย แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพของนักเตะเยาวชนไทยในเวทีเอเชีย การทำงานร่วมกันเป็นทีมการอ่านเกมและการมีสมาธิสูงของนักเตะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมไทยประสบความสำเร็จ การแข่งขันครั้งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยที่รักฟุตซอลและกีฬาทุกประเภทเห็นว่าความมุ่งมั่นและการฝึกฝนสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ นอกจากเรื่องของเทคนิคและทักษะแล้ว การแข่งขันยังสะท้อนให้เห็นถึงความรักและความตั้งใจของนักเตะทุกคน ทุกจังหวะการสกัดบอลทุกการวิ่งสอดและทุกการยิงประตูคือการทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทีมชาติไทย เสียงเชียร์จากแฟนบอลการสนับสนุนจากโค้ชและความร่วมมือของทีมงานทั้งหมดถือเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยผลักดันให้นักเตะแสดงศักยภาพสูงสุดออกมา การเฝ้าติดตามการแข่งขันตั้งแต่ต้นจนจบทำให้แฟนฟุตซอลได้รับประสบการณ์ที่ตื่นเต้นเร้าใจและเต็มไปด้วยความทรงจำ เกมนี้ถือเป็นหนึ่งในแมตช์สำคัญที่แฟนฟุตซอลไทยจะจดจำไปอีกนาน ทั้งการขึ้นนำของไทยการยิงประตูที่สวยงามและการควบคุมเกมอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นตัวอย่างขององค์การทำงานร่วมกันเป็นทีมและการต่อสู้ด้วยหัวใจของนักกีฬาเยาวชน ในที่สุดการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนยูธเกม 2025 รอบแบ่งกลุ่มระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติซาอุดีอาระเบียจบลงด้วยชัยชนะของไทยที่เหนือชั้น ทั้งในด้านการเล่นเป็นทีมการสร้างโอกาสและการป้องกันอย่างรัดกุมแม้ว่าจะมีแรงกดดันและการแข่งขันที่ดุเดือด แต่ความมุ่งมั่นและความสามารถของนักเตะไทยช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะอย่างงดงาม เกมนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักฟุตซอลไทยในเวทีเอเชีย แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยทุกคนเห็นว่าความตั้งใจและการฝึกฝนสามารถเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงได้ การชนะในรอบแบ่งกลุ่มครั้งนี้ยังเป็นการสะสมประสบการณ์สำคัญสำหรับนักเตะเยาวชนไทยในเวทีเอเชีย ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปและการแข่งขันระดับนานาชาติอื่นๆ นักเตะไทยแสดงให้เห็นว่าด้วยความตั้งใจ ความขยันและความสามัคคีสามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และทำให้แฟนฟุตซอลไทยภูมิใจได้ เกมนี้จะถูกจดจำไม่เพียงเพราะผลการแข่งขัน แต่ยังเพราะความตื่นเต้นของแฟนบอล การทำงานหนักของนักเตะและการเล่นที่เต็มไปด้วยพลังความมุ่งมั่นของนักเตะไทยที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจถือเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเยาวชนและแฟนฟุตซอลทุกคน การแข่งขันครั้งนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าฟุตซอลเยาวชนไทยมีอนาคตที่สดใสและสามารถแข่งขันในเวทีเอเชียได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อจบการแข่งขันนักเตะไทยต่างเฉลิมฉลองด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจ การร่วมแรงร่วมใจกันทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งได้อย่างสมศักดิ์ศรี แฟนบอลไทยต่างส่งเสียงเชียร์และถ่ายทอดความสุขผ่านโซเชียลมีเดีย เกมนี้ไม่เพียงสร้างความสนุกสนานและตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพและความตั้งใจของเยาวชนไทยในกีฬาฟุตซอล ชัยชนะของไทยในรอบแบ่งกลุ่มนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงทีมอื่น ๆ ในเอเชียว่าทีมชาติไทยเยาวชนมีความสามารถในการแข่งขันอย่างเต็มที่ นักเตะไทยได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยความทุ่มเท ความคิดสร้างสรรค์ และความร่วมมือสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม และเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่สืบทอดต่อไป สุดท้ายนี้การแข่งขันฟุตซอลเอเชียนยูธเกม 2025 ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติซาอุดีอาระเบียถือเป็นแมตช์ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ดราม่าและแรง